สวัสดีครับ <laughs> โอ้ มันเข่าดีนบ่ถ้าถ้าตัดท่านี่มันเข่าดีมันบ่ โอ้ <laughs> โอ้ยฝนตกคักคักฝนตกคักคัก กว่านะ โอ้ ขยันแท้ บ่บ่มักสายอย่างนั้นเล่นเถอะ สายสะพายนั่นบ่เอาเลย <laughs> เออเออเอา เอาเออ ไม่ได้เอาเลยเห็นบ่ เนี่ย เออ <laughs> โอ้ยบ่แล้วดอก <laughs> นั่งอยู่เบียว <laughs> สั่งผู้สั่งการได้เลย
เฮ็ดบ่แล้วบ่ได้
เฮ็ดบ่แล้วบ่ให้เมียอันบ่แม่ บ่ให้กลับเลยเฮ็ดบ่แล้ว
เป็นนอนอยู่นะ
ให้นอนอยู่หน้า สูบน้ำ
ลงหลายเติบนะ
ลงไหลเลยสูบน้ำใส่เขา ขอบคู่สากตัดจนเตียนแล้วเกลี้ยงไม่ลิ้นเลย พ่อหรอบ่ พักยก แม่ว่าถ้าบ่แล้วบ่ให้กลับบ้านพะนะ <laughs> เออ
นอนนั่นล่ะ
นอนหน้าเลยพะนะ
เขาก็มีกินอยู่
เออ ฮะ แม่น
เขากินก็มี
เออ มาหลงมา มือเว้นเก่าให้กินเขาคาบหนึ่งจากหลงมาทางใด อยากอยู่นี่บ่นี่ อยากอยู่น้ำบ่ นั่งลงดู นั่งลง นั่งลงนั่งลง อยากอยู่น้ำบ่นี่ สิอยู่น้ำบ่ ฮะ สิอยู่น้ำติ ฮะ เอาของให้กินหรอบ่ยอมไปเลย มาแต่ทางใดก็ว่า บ้านอยู่ไส หลงบ้านติ
เมื่อบ้านเด้อ
บ้านอยู่ทางใด
เนี่ยมันถึง
ฮะ
เอ้ยแต่ว่า
ไปไสบ่เป็นเลย อยากอยู่น้ำติ เลียขาดูถ้าอยากอยู่น้ำเลีย เลียเบิ่งถ้าอยากอยู่น้ำเลีย สิอยู่น้ำบ่นี่ หืมสิดื้อบ่นี่ถ้าอยู่น้ำดื้อบ่นี่ ไปหลงมาทางไหนหลงที่หลงทางมาทางไหนนี่ฮะ อยากอยู่น้ำมันเถอะตอนนี้อซอ ฮะ เออมาหลงมาจะทางไหนบ่นี่ครับ มากระดิกหางค่อยๆตอดกลับมาหาอยากกินข้าว ก็เลยเอาข้าวให้กิน พ่อเอาข้าวให้กินแล้วก็บ่ไปไส มาเลีย ขาอยู่มาเลียตีนอยู่เนี่ยมาเลียอยากอยู่น้ำมาอ่อนอยู่เนี่ย สิอยู่นี่ติก็ว่าฮะ ซื้อหยังก่อ มีซื้อแม่ตั้งซื้อมันว่าไปไหน
บักหลงเพราะมันหลงมาก หลง
บักหลงบ่
เออ มันหลง
<laughs> ไอ้แพ้ ไอ้แพ้ ตั้งซื้อบุญหลงบ่ <laughs> แม่หลง ไปหยัง สิอยู่นี่อีหลีเดียวนี่
หลงมากก็ใส่ซื้อบักหลง
มันบ่มีผู้อยู่หน้าเด้นี่ คือสินอนเฝ้าหน้าอยู่นี่มื้ออื่นเอ้อพ้อกัน นอนเฝ้าหน้าบ่ นอนเฝ้าหน้าซะเนาะ หืม นอนเฝ้าหน้าบ่ หืม ย่านบ่ย่านปานนั้นเดียวนี่ หืม จากอยู่น้ำ โอ้ จากอยู่น้ำคัก บุญหลงบุญหลง <laughs> อีแม่ตั้งให้บุญหลงปะนะ อยากอยู่น้ำ
มันหลงก็ใส่ซื้อบักหลงซะเนาะ
โอ้ย อยากอยู่น้ำคัก อยากอยู่น้ำขนาดเลย ตื้อขนาดเลย อยากอยู่น้ำเตี๋ย โอ้มามาขนาดมา อ่ะพี่ มา มา อ่ะพี่มาพี่
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
น่าคุยต้น เอ้ยมึงจะไปใส่ละพ่อเด็กน้อยอยู่ตัวนี้นะ
กินข้าวแล้วก็เฝ้าหน้าเด้อ มื้ออื่นสิออกมาหา จะไปใส่ถ้าสิอยู่น้ำ
อย่าดื้ออย่าขี่ใส่
อย่าดื้อ
อย่าขี่
อย่าขี่ใส่เถียงหน้าอย่าขี่ใส่ที่ไปขี่ข้างนอก
เจ้านี่ขี่ใส่หันทางเจ้าตัวไหนแล้ว
แล้วก็ ถ้าจะอยู่นี่คือนอนเฝ้าหน้ามื้ออื่นสิออกมาหาเข้าใจบ่ ตอนนี้บ่มีแนวกินให้มีแต่ข้าวปั้นให้นะเอากิน กินข้าวปั้นเด้อ เออ กินซ้ำนี่ก่อน มื้อหลังค่อยกิน ปูกินปลาเนี่ยมันมี เออ กินให้อิ่มลงมาเราก็เลย ก็สิได้เลี้ยงเอาตัว แม่นบ่
มันท้องแปรปานนี้บ่ได้กินหยังนี่มันมา
หิวข้าวแล้ว
มาได้ใส่
อืม
ว่าเศร้าน้ำใช่ไหม
กินให้อิ่ม หูจะคว่ำอยู่ดอกเบิ่งท่าทางเรา นั่งลงกินดีๆบ่ขาบ่แกงกันดอก ถ้าหูจะคว่ำ ถ้าแค้นก็ลงไปกินน้ำสาน้ำยุ่งคาง
หุ่นไทยหน้า
ให้หน้ามุ่นเด้อ
ลงไปตา
ถ้าอยู่นี่คือได้กินเขาถ้าเฝ้าหน้าเนี่ย เขาบ้านน้ำบ่ได้ มันไกล เข้าใจบ่เออกินซะ
อาผู้พ่อเลี้ยงอยู่ขันไม้แม่จังว่าว่านะคือแมวแม่อยู่หันหลัง
อืม
แต่ยาวๆแต่ว่าไม้ดำก็ไปเห็ดหมันที่บักถงท่อง ถงเงินก็เห็ดหมันที่ถงท่องนี่ก็เห็ดหมัน
หิวคักเลยนี่ เขาบ่ได้กินจากลงมาทางใดข้านตะเมาะตะเมาะตอดก็มาหา
มันว่าไปแต่ขวาเขาจุ่มแล้วคน
แมน นี่มันหูจะคว่ำเลยนี่ตอดเขามาหาตอดดิกหางแตกๆมาเลียขาอยากกินเขา
มันมากินหัวปลาทูปลาทูเก่งหนึ่งเอากินไปมันกินหมดเลย มันปลาทูมันเน่า
กินให้อิ่ม หิวมากนี่จังได้กระแซบพุ่นน่ะกินโอ้ยคือจังหิวหาหิวแห้ง แง่หลาย กินกินให้อิ่ม
หน้าหมาขาวหมอลำ
อืม จักเป็นหยังแบบมาหิวแห้งหลายกับ มาเป็นรูปแบบนั้นรูปแบบนี้เนาะ กิน ต้องไปกินน้ำแล้วทีนี่
ปุ่นอยู่เหี้ยปุ่นก็มีนะ
ไปบ้านน้ำบ่ได้เด้นี่เพราะว่ามันไกล นอนอยู่หน้า บอกมันเฝ้าหน้าได้ไหม
เขาหน้าอยู่นี่ละ หนูมากัดพ่อเขากัดหนูไว้เด้อ
เออแมวนี่
แมว
อืม
กินไม่หมด
เออ
เอาเงียบลง
ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วเอาเหยียด
เงียบเขาหน้าวัน
อืม
เออ กินมันหมดน่ะเหลืออยู่น่ะ เรื่องมันเขาติดข้อมันกินหลาย นะ
เป็นจังได จังไดก็ว่า หึ เป็นจังไดก็ว่า มันไปนำบ่ได้เฝ้าหน้าอยู่นี่ เด้อ <laughs> เออหูอยู่ ว่าอยากอยู่นำมันน่ะ เออ <laughs> <laughs> อยากอยู่น้ำขนาดเลย ฮะ พวกน่ะ
นอนนอนละ
ขอบคุณ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
<laughs> เบิ่งนี่อยากไปน้ำเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ยอยู่นี่ล่ะนอนเฝ้าอยู่หน้าเด้อ
มื้อจำพอกัน
มื้อนพ่อกันเขาก็กินอิ่มแล้ว นอนอยู่เนี่ยนอนอยู่ใต้เนี่ย
ใจนี่นะ
นอนอยู่ใต้เถียงนาเด้อ นอนอยู่นี่มื้ออื่นสิมาหา
ไป
เข้าใจปะ
ตามนี้อย่าไปใส่
อืม เป่ามาประตูขุดเสาถา เออ อยู่นี่อยู่นี่ไปนำมาได้อยู่นี่อยู่นี่
เขากินแล้วละ
เออเขากินแล้วอยู่นี่ละ ปวดเฝ้าหน้าแล้วครับปัจจุบัน